สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ดทุกคนทุกคนครับนี่ รถเฮาก็มาฮอดแล้วครับรถทีมงานเฮาเหลือแต่รถบัส รถบัสทีมงานบ่ทันฮอดรถเครื่องเสียงรถ เวทีพากันมาฮอดแล้วทยอยกันมาเรื่อยๆครับ กำลังทยอยกันมาเรื่อยๆ มาฮอดแล้ว เหลือรถ เหลือรถไอ้สิทธิ์รถตามนาดคันหนึ่ง นี่ฮอทดอกฮอตดี้ มันมาฮอดแล้ว บ่าวเอกรัตนะไปไสบุ บ่าวเอกรัตนะก็มาฮอดแล้วนำหลังต้าวเบิร์ดมา ทีมงานเรากำลังทยอยฮอดครับ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่ตลาดพงศ์ศิริเด้อพี่น้อง สระบุรีครับอำเภอเมืองเลย มื้อนี้ ได้ยินข่าวว่าเพื่อนสิมาเซอร์ไพรส์ โทรหากันบางอย่างนี่ ถ้าแม่นเพิ่นเพิ่นถ้าแม่นเพิ่นมาได้เพราะว่ามื้อก็อยู่ใกล้ๆแหละครับประมาณสี่สิบกิโล จากนี้ไปหาสำนักงานเอ่อไม้เลื่อย ไม้เลื่อยแบน อยู่ห่างจากตลาดพงศ์ศิรินี่สี่สิบสี่โลครับ ประมาณประมาณประมาณสี่สิบสี่สี่สิบห้ากิโลจากนี้ไป เพิ่นโทรมาหาแต่เมื่อคืนแล้วแต่บ่ได้รับก็เลยโทรคืนไปมื้อเช้านี้ เพิ่นถามว่าอยู่ใกล้บ่เพิ่นส่งพิกัดมาให้หม้องบ้านพักเพิ่น บ้านพักไม้เลื่อยแบน ประมาณสี่สิบสี่สี่สิบห้ากิโล ก็บ่ไกลครับ แต่แรกว่าคันมันคันนั้นอัน คันเพิ่นบ่ได้ไปไสสิบอกเพิ่นว่าเอาออกมาเล่นนำยามกลางวันเพิ่นว่าเพิ่นมีงานมื้อนี้อยู่สุโขทัยว่าซั้น เล่นอยู่สุโขทัยจักหน่อยก็ออกเดินทางเพิ่นว่าประมาณ ประมาณเที่ยงเที่ยง ก็ออกเดินทางเพิ่นว่า ก็เลยว่าเดี๋ยวตอนเลิกงาน เพิ่นสิมาหา เพิ่นว่า โอ้ยบ่าวตุ้ยแหม เจ้าของอั่นประวัติศาสตร์ บ่าว
ต้าวเบิร์ด
บ่าวตุ้ยเลาเร็วอีหลีวะ
พักพักนะต้าวเบิร์ด
คือสิเจ็ดแปดคลิปแล้วล่ะเนาะ
ดูบ้านดูบ้านดีๆแค่สิบสองคลิป
โอ้ยแจ๋วเลยแจ๋วเลย
สถานที่โอเคนะ ยอดถ้าอย่างเงี้ย
หน้าที่ เข้าท่าเลย
ขอทาเลยแหละห้องน้ำก็สะดวกสบายสะอาดอยู่
อ๋อ
รู้ไหมบัตรราคาเท่าไหร่
มีห้องน้ำบริการพร้อมอันราคาเท่าใด
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
เออ ก็บ่แพง
กระบอกแพงครับตามยุคนี้
อืม ยุคนี้ยุคสมัยนี้ข้าวของมันแพงคือว่าล่ะ
บางช่อง ตามสถานที่ก็บอกได้ถือเลยบางช่อง
แบบว่า
โอ้เพลงฮอตดีก็มากเลยต้นรถบัสเนาะโอ้เลยนะครับเอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้
มาฮอดแต่เช้าพู้น
คนแล้วคน ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเหมาตื้อ
เด้อแล้วแล้วบ่เดี๋ยวนี้ มันแล้วไวแท้
ไปจะย่างเขาสู้แปดหมื่นได้พี่น้องเด้อเอ้า
บ่าวเอกไปไสบุบ่าวเอกไหม
ผมมาเอาไปเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ผมมาเอาไปเรียบร้อยเลยล่ะ ผมบอกเป็นหยังสไตล์ไผสไตล์มันเนาะ ในงานสไตล์ไผสไตล์มันพี่น้องเบิ่งให้กำลังใจตัว
เบิ่งผู้ช่องเบิ่งผู้ช่องติดตามผู้ช่อง
พวกผมพี่น้องดีก็บอกบางทีเขาครับทุกคนติดตามกันครับเนาะเอา
เอซีฝาก เอซีติดตามทุกช่องเลยครับ
ไปครับบ๊ายบาย
โอ้ยอยากล้างรถดิเนาะผู้ใดสิสนับสนุนเนาะมื้อเช้านี่ขี่รถหาหม้องอั่น ซักผ้าบ่มีแหม ว่าสิไปหยอดเหรียญจักอั่นซาวสามสิบบาท
ว่าจะบริษัทอีก
หาบ่พ้อเลย
ว่าจะบริษัทอีก
มื้อวานก็บ่ได้ซักวันมื้อวานก็เลาะหากันวันนี่ ส่วนแต่ว่าส่วนมาก
โอ้มันไปพักไปเล่นไปเล่นอัพเนาะไปเล่นมินี่เนาะลืมนึกว่าว่าง
มินิเออมื้อนี้มินิมื้อนั้นบ่บ่ได้ซัก ก็แนมหาไปนำทางอยู่เด้หั้นบ่พ้อคันถ้าแม่นเราสิเฮ็ดหยังมันหั้นบ่พ้อโลด แต่ว่าคันเราบ่เฮ็ดมันก็พ้อดีคือหยังนี่ แต่ว่าที่แน่ๆนี่งานนี่ โอ้ยอยากล้างรถเด้เนาะ โอ้ยจอดปาน วี ไอ พี เรียงมาเลยพุ่นพระเอกฮอตดี้ ได้แน่ล่ะ เสละอาจารย์ อาจารย์บัตร นำก้นกันมาคือมื้อเช้านี่ต้าวเบิด ต้าวเบิดครูปออาจารย์บัตร อ่า บ่าวเอกรัตนะแล้วก็พระเอกฮอตดี้เรียงกันมา สามสี่ห้าคัน ต้าวเบิดฮอดก่อนหมู่เพราะว่าออกก่อนหมู่มื้อเช้านี่ ออกมาก็บ่ได้จอดแล้วครับแวะเติมน้ำมันแวะเติมน้ำมันเทื่อเดียวก็แล่นยิงยาวมาเลย ออกจากพุ่นมาประมาณร้อยเกือบเกือบร้อยสี่สิบกิโลออกจากงานมาเมื่อวานนี่มื้อเช้านี่ ฝากพี่น้องเบิ่งคลิปให้นะครับ ฝากพี่น้องเบิ่งคลิป ช่องต้าวเบิร์ด ถ่ายคลิปพี่น้องได้เบิ่งฝากช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้ไว้อีกจักช่องครับ เป็นช่องเป็นช่องช่องหนึ่งของ ของอ่าอิหยังเกาะส่วนส่วนส่วนในทางด้านดนตรีเนาะ เรื่องดนตรีเป็นอีกช่องหนึ่งแล้วก็มีอีกมีอีกมีหลายช่องครับพี่น้องช่องนักดนตรีฝากไปติดตาม ฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้แหน่พอได้พอให้ช่วยผมได้ทำมาหากินครับนักดนตรีเพราะว่าบ่มีมาลัยคือเพิ่น บ่มีมาลัยคือเขาเจ้า บ่มีมาลัยบ่บ่ได้ทิปหน้าเวทีมีแต่ค่าตัวล้วนๆ ก็อาศัย YouTube ครับเป็น เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการหาเงินเติม พอได้เติมช่องทางทำมาหากินครับ ขอบคุณบอสโจ ซอนุชล่ะเพิ่นมีช่อง YouTube ให้เราทำมาหากิน บ่รู้ว่าหม้องอื่นสิมีเฮ็ดแบบนี้บ่ แต่ว่าหม้องนี้มีให้เฮ็ดครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามาติดตามเข้ามากดขอกดเข้ามาเบิ่งกดไลก์กดแชร์กดติดตามทุกคนตอนนี้ช่องต้าวเบิร์ดเก้าหมื่นสองแล้วครับตอนนี้ เหลืออีกแปดพันนิดๆเหลืออีกแปดพันเจ็ดพันกว่า ประมาณเจ็ดพันแปดพันครับเชียงสิครบแสนพี่น้อง ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผู้ใดมีหมู่ มีพวกมีญาติพี่น้องที่บ่ทันกดติดตามช่องต้าวเบิร์ดฝากแหน่เด้อครับอีกช่องทางหนึ่ง แล้วก็ฝากช่องอาจารย์นักดนตรีครับ เพื่อพอให้ซุผมได้ทำมาหากินคือว่าล่ะมีช่อง มีช่องอิหยังก่ออาจารย์เดีย อาจารย์เดียนักดนตรีสาวน้อยลำเพลิน Official ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ช่อง ช่องเอ่อ ช่องอาจารย์เหลี่ยมช่องอาจารย์เหลี่ยมนักดนตรีสาวน้อยลำเพลิน Official เอ๊ช่องไผอีกเนาะเปิด YouTube มีที่แน่ๆมีเท่านี้แหละครับแล้วก็มีช่องหลักๆคือช่อง นักดนตรีสาวน้อยลำเพลิน Official เด้อพี่น้องช่องช่องช่องที่เป็นช่อง ช่องของนักดนตรีรวมๆของอาจารย์นักดนตรี แต่บ่ฮู้ว่าตอนนี้เพิ่นได้ถ่ายคลิปลงบ่ ได้มีคนรับผิดชอบบ่ แต่ว่าที่แน่ๆมีสี่ประมาณสี่ช่องครับ แล้วก็ที่เหลือเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดแล้วที่เหลือเขาเจ้าที่จริงมีอีกหลายช่องอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ถ่ายลงแล้ว เหลืออยู่ส่ำนี้แหละครับช่อง YouTube ฝากนำแหน่ สามสี่ช่องโดยประมาณครับฝากต้าวเบิร์ดฝากอาจารย์บุญเหลี่ยมฝากอาจารย์เดีย ส่วนมากทางพุ่นเขาเจ้าสิเป็นไลฟ์สดยามเล่น ทางพุ่นเขาเจ้าก็สิพอมีมาลัยมีมาหยังแหน่ นี่รถบัสเราก็เริ่มทยอยมาฮอดแล้ว ต้าวเบิร์ดก็สิมีแต่คลิปครับไลฟ์สดบ่ค่อยได้ไลฟ์ เพราะว่าเพราะว่าหยังติเพราะว่า ว่าเจ้าของคาเล่นแต่กี้ก็ถ่ายคลิปไปพร้อมนั่นเล่นไปพร้อม ผมย้านเพิ่นฮ้ายหัวผม ผมก็เลยบ่ค่อยได้ลงแต่กี้ก็มีลงคลิปน้องมานะน้องฟิล์มน้องหยังยามเพิ่นเล่นแต่ว่า คุมื้อนี้ก็มัน ย้านเพิ่นฮ้ายหัวครับเทิงเล่นไปพร้อมลงคลิปไปพร้อมมันก็ดูบ่เหมาะสมปานใด มันเป็นการ จับปลาสองมือนะ มันบ่เต็มที่กับงาน ก็เลยว่าอั่น ยามเล่นนี่ก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายปานใดครับมีแต่คันแม่นเจ้าของว่างก็ไปถ่ายผู้อื่นเล่นจั่งซี้ เบิดช่วงเวลาของเจ้าของแล้วจั่งซี้ก็จั่งได้ไปถ่ายครับ ฝากพี่น้องไว้แหน่ แต่ว่าบางคลิปคันแม่นว่างๆอีหลีก็สิลงให้เบิ่งคือเก่าแหละครับ จริงๆแล้วก็แต่กี้ผมก็ลงผมก็บ่ได้ลงตอนนั้น บ่ได้ลงตอนเจ้าของเล่นเดะก็คือกดถ่ายถิ้มไว้ ถ่ายถิ้มไว้ช่วงผู้ใดผู้ใดก็กดถ่ายถิ้มไว้แล้วก็ เราก็แค่กดโหลดลงซื่อซื่อ ยามมันว่างๆเราก็ทำปกทำหยังแล้วก็ลงส่ำนี้แหละครับบ่ได้บ่ได้เฮ็ดตอนบ่ได้เฮ็ดไปนำเล่นไปนำนะครับความหมาย แต่ว่าช่วงหลังมาเทิงเจ้าของป่วยแหน่นั่นแหน่แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาสมบูรณ์แบบแล้วแต่ก็ยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็สิพยายามถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อเนื่องเรื่อยๆครับ ฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปให้แหน่พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันครับ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันพอได้ค่า งวดหลอกงวดรถบู๊ยว่าซั้น บางคนบัดสิว่า อั่น เจ้าเอามานำเฮ็ดหยังรถบ่มีเงินบัดสิว่า จริงจริงแล้วช่วงนี้มันบ่ เจ้าของบ่สบายคือว่าล่ะครับ ก็เลยเอามา เอามาพอได้ช่วยเจ้าของ เพราะว่ามันก็สิปิดวงแล้ว ก็เลยเอารถมาครับ มาแล่น แล้วก็ปิด คันปิดวงแล้วแล้วก็คันไปมินอกมินิก็คันแม่นบ่จำเป็นอีหลีก็สิเอาจอดรถไว้แล้วก็ฤดูกาลหน้าก็สิขี่รถบัสนำหมู่คือเก่าครับ เริ่มสตาร์ทฤดูกาลหน้าก็สิขี่รถบัสนำหมู่คือเก่าก็สิบ่ได้เอารถไปดอกครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็มีธุระไปเฮ็ดนำ ลง กอทอมอก็ได้ลงไปเฮ็ด เฮ็ดธุระนำ มีหม้องไปนำ แล้วก็เอามาพอได้บรรเทาเจ้าของ เพราะว่าผมนอนรถบัสบ่ได้ ช่วงนี้ผมป่วยขา ผมเจ็บขา ผมหยัง ผมต้องไปหาหม้องที่พักที่หยังก่อน สังเกตได้ว่าช่วงหลังหลังผมบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปแล้วครับ ก็สิประมาณนั้น แต่ว่าปิดฤดูกาลแล้วแล้วก็คันไปงานมินิก็สิขี่รถบัสไปนำหมู่คือเก่าล่ะ กับฤดูกาลหน้าเริ่มสตาร์ทฤดูกาลหน้าก็ขี่รถบัสคือเก่าล่ะครับ ก็สิบ่ได้เอารถเจ้าของไปดอก อันนี้มันสิปิดวงแล้วก็เลยว่าเอามา เอามาแล่นเบิ่งแล้วก็พอได้ช่วยเจ้าของ ฝาก จั่งว่าฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์ครับ ทางที่สิช่วยต้าวเบิร์ด ช่วยเป็นกำลังใจพี่น้อง ฝากให้ช่วยเป็นกำลังใจครับ บ่ได้ขอเงินขอคำเดะ แต่ว่าขอกำลังใจครับ ผู้ละยอดวิว ผู้ ผู้ละไลก์ผู้ละแชร์ ฝากกดติดตามครับ แล้วก็ฝากกดติดตามทุกทุกคนล่ะครับ ทุกทุกช่องในสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่แม่นให้ติดตามแต่ต้าวเบิร์ดเดะ ให้ติดติดตามทุกทุกช่องครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานซุมเรานำ เพื่อสิได้แต่ละคลิป เพื่อสิได้แต่ละนั้นก็บ่ง่ายแม่นง่ายง่าย แต่ก็อยากให้พี่น้องได้เข้ามาเบิ่ง ผู้ลางคนเพราะว่าบ่สามารถมาเบิ่งหน้างานหน้าเวทีได้ก็สิมีไลฟ์สดมีคลิปพอให้เบิ่งคลายเหงา ให้ เอฟ ซี สาวน้อยได้เบิ่ง เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี อ่า น้องน้องทีมปลาลูกคอก เอฟ ซี ศิลปินทุกทุกคน เอฟ ซี อาจารย์ดนตรี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราทุกคนล่ะครับ เอ้า เว้าหลายมันสิเป็นหลายกว่านี้ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณสวัสดีครับ